สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนะคะนับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกร หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับโชคชะตานะคะ สำหรับวาสนาของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องบอกนะคะว่าดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณในตอนนี้นะคะ ก็ได้โคจรถอยหลังแล้วนะคะ แล้วก็จะถอยไปจนถึงประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายน และก็ในช่วงสิงหาคมกันยายนเนาะประมาณสองเดือนนี้ แม่หมอก็จะต้องบอกกับคุณนะคะ ชาวมังกรว่ามันจะเป็นจังหวะเวลาที่หลายสิ่งหลายอย่างจะไม่ได้เป็นดั่งใจ หนำซ้ำนะคะ พอดาวประจำตัวของเราโคจรถอยหลัง ก็อาจจะส่งผลให้เจ้าชะตาในระยะนี้ คุณจะรู้สึกท้อถอย จะรู้สึกอ่อนกำลัง และโดยส่วนใหญ่นั้นนะคะ คุณจะมีความวิตกกังวลใจ และค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของภาระทางการเงิน ในเรื่องของปัญหาภาระหนี้สิน และใครก็ตามนะคะ ชาวมังกรที่คุณยังมีงานประจำทำอยู่ในตอนนี้ กอดงานเอาไว้แน่นๆนะคะ ไม่ควรลาออกจากงานแม่หมอต้องบอกเลยนะคะว่าในช่วงเดือนนี้เดือนหน้านั้น ตัวเลือกของชาวมังกรจะยังไม่ได้มีมากนักนะคะ และยิ่งดาวเสาร์เขาถอยหลังแบบนี้ ก็ยิ่งจะส่งผลให้สถานการณ์รอบตัวของคุณ มันจะมีความล่าช้าเข้ามา ส่วนใครที่อยากจะลงทุนอยากจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม จะต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบ และพยายามศึกษาแนวทางเอาไว้ก็ไม่เสียหายแต่อย่างใดคุณก็ไม่ควรรีบร้อนผลีผลามนะคะ อย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันใหญ่ๆ หรือว่าอะไรที่อาจจะต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมากนะคะ และใครที่ทำงานประจำอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วมันรู้สึกว่าการงานของเราภาระที่ต้องรับผิดชอบ มันเหนื่อยมันกดดัน คุณห้ามลาออกแบบกระทันหันนะคะ อย่างน้อยคุณจะต้องหางานที่ใหม่ทำให้ได้ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจจะดีกว่านะคะ และสำหรับในช่วง สิบห้า วันแรกนี้ค่ะชาวมังกร ดาวอาทิตย์นะคะจะเข้ามาโคจรเล็งลัคนาเกิดของคุณ นั่นก็แปลว่าคุณจะต้องระวังดูแลใส่ใจในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะเจ็บไข้ไม่สบาย หรือในท่านใดนะคะ ที่คุณอาจจะมีลูกหลานบุตรบริวาร หรือว่ามีน้องหมาน้องแมวในช่วงนี้ก็อย่าได้ปล่อยให้คลาดสายตา เพราะมันอาจจะมีอุบัติเหตุกระทันหันเกิดขึ้นได้นะคะ และนี่ก็จะเป็นสิ่งที่แม่หมออาจจะต้องเตือนเอาไว้นิดนึงนะคะ แต่สำหรับสิ่งดีๆ เรื่องดีๆของชาวมังกรในระยะนี้ก็ถือว่าจะมีหลายอย่างอยู่เช่นกันนะคะ เพราะอย่างน้อยที่สุดนะคะ ชาวมังกรคะ คุณยังมีดาวพระราหูนะคะ โคจรโยกหน้าลัคนาเกิด ราหูเป็นสามพระภูบาล ให้สถานยศเงินทอง และนอกจากที่ดาวพระราหูยังจะโคจรให้ลาภให้ผลแล้วค่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมไปจนถึงประมาณ ยี่สิบหก สิงหาคมนั้น ดาวอังคารนะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะยังโคจรกระตุ้นดาวพระราหูอยู่ในตำแหน่งปุตตะและตรงนี้แม่หมอมองว่าอย่างน้อยที่สุดนะคะ ชาวมังกรทั้งหลาย คุณก็มักจะมีโชคดี จะมีโชคช่วย หรือจะมีลาภผลอันเกิดมาจากการเดินทางจากเพื่อนสังคม จากคนรอบข้างอยู่นะคะ นั่นก็แปลว่าถ้าหากคุณต้องเดือดร้อนลำบากอย่างไร ชาวมังกรอย่าได้เก็บปัญหาเอาไว้คนเดียวนะคะ พยายามไปขอความช่วยเหลือ ไปขอคำปรึกษานะคะ จากคนที่คุณรู้จัก คนที่คุณไว้ใจ แล้วคุณจะได้ไอเดีย หรือว่าจะมีหนทางนะคะ ที่จะนำพาคุณออกจากสถานการณ์ที่ยากๆอยู่ไปได้นะคะ และก็สิ่งที่ถือว่ายังโดดเด่นค้ำดวงชะตาของชาวมังกรอีกประการนั่นก็คือดาวพระเกตนะคะ ที่จะยังโคจรกุมลัคนาของคุณไปจนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ แปลว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาก็จะไม่ทิ้งคุณค่ะ ดังนั้นเนาะในเรื่องของการทำบุญการไหว้พระการขอพรขอแรงเกื้อหนุน จากเทพเทวดาที่คุณเคารพนับถือ ก็ถือว่าท่านจะคอยคุ้มโทษคุ้มภัยให้ หรือตัวคุณนั้นนะคะก็อาจจะได้รับปาฏิหาริย์หรือก็อาจจะได้รับแรงผลักดันบางประการ เข้ามาให้คุณนั้นจะได้พบกับจุดเปลี่ยนจากสิ่งร้ายๆ ให้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีได้นะคะ ดวงการงาน ก็ตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมเป็นต้นไปค่ะชาวมังกร ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งมรณะ และก็ยังจะโคจรเล็งมาที่ดาวเสาร์ดาวคู่เสี้ยนศัตรู จึงส่งผลกระทบให้ชาวมังกรในช่วงเวลานี้คุณจะเกิดความอึดอัดใจนะคะ จะมีความเบื่อหน่ายในสิ่งที่ทำ หลายคนนะคะ ถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณต้องฝืนใจนะคะ จำยอมในเรื่องของการงานภาระหน้าที่ เอาล่ะ หลายคนอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ แต่คุณยังไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ บางคนก็อยากจะไปทำกิจการ อยากจะลงทุน แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้ จังหวะเวลาที่มีมันจะยังไม่เอื้อกับคุณสักเท่าไหร่อย่างไรก็ตามนะคะ ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ แม่หมอก็จะต้องขอให้ชาวมังกรทั้งหลาย จะต้องอดทนประคับประคองตัวเองกันไปก่อนนะคะ แล้วมันก็จะมีจุดที่ดีนะคะ จุดที่พลิกผันเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายเดือนค่ะ และก็อีกประเด็นก็คือช่วงประมาณหลังวันที่ สิบแปด สิงหาคมไปแล้วดาวพุธนะคะ เขาจะกลับมาโคจรเดินหน้าได้อีกครั้ง ถึงตอนนั้นแม่หมอมองว่าในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงก็จะกลับมาดีมากขึ้นนะคะ การพูดการเจรจาการต่อรองของคุณก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น จะมีคนยอมรับฟังคุณมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนาะในช่วงปากแรกนี้ค่ะชาวมังกร คุณจะต้องอดทนนะคะ จะต้องคอยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปตามสถานการณ์ที่เข้ามากันไปก่อนนะคะ ดวงการเงิน ก็สำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวมังกรนั้น ยังโคจรหนุนส่งคุณอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับเนาะพอดาวประจำตัวของเราโคจรพักองศาโคจรถอยหลัง มันก็เลยจะส่งผลให้ตัวคุณนั้นนะคะ จะรู้สึกว่าการเงินการหารายได้ในช่วงนี้มันมีความไม่มั่นคงรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือว่าเงินก้อนใหญ่ที่คุณหวังคุณรออยู่ มันก็ยังไม่มาถึงสักที และตรงนี้แม่หมอก็ขอให้ชาวมังกรนะคะ ใจร่มๆนะคะ แล้วก็พยายามผ่อนคลายให้มากค่ะ แม่หมออยากจะบอกกับคุณนะคะ ว่าหลายๆราศีเองนะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นับว่าจะต้องเจอปัญหาทางการเงินในรูปแบบที่หนักหนาสาหัสไม่แพ้กัน และสำหรับรายจ่ายหลักๆของชาวมังกรในระยะนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวลูกหลานบริวารซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ และในท่านใดเนาะที่คุณอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการลงทุนการขยับขยายกิจการ ช่วงนี้มันมีความเสี่ยงสูงนะคะดังนั้นแม่หมอขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆคิดนะคะ หรืออย่างน้อยนั้น คุณอาจจะต้องรอให้ดาวศุกร์ย้ายราศีก่อนเนาะในช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคม แล้วค่อยไปลงทุนกันในช่วงนั้นนะคะ และสำหรับในเรื่องของโชคลาภลาภลอย สำหรับในช่วงปากแรกนี้นะคะ ชาวมังกรคุณก็ยังมีเกณฑ์ที่นับว่าจะมีโชคเล็กๆน้อยๆ เข้ามาทำให้คุณพอหมุนเงินที่มีได้อยู่นะคะ ดวงความรักก็แน่นอนค่ะชาวมังกรว่าช่วงนี้ดาวศุกร์ก็โคจรเสียนั่นก็แปลว่าสถานการณ์ความรักของคุณอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะคนมีคู่มีแฟนนะคะถือว่าในช่วงนี้เนาะมีเกณฑ์ที่แฟนจะป่วยจะไม่สบายหรือถ้าหากไม่ได้เจ็บป่วยอะไรก็จะเป็นจังหวะที่รู้สึกเบื่อหน้ากันมีความห่างเหินเข้ามาและใครที่ยังโสดอยู่นะคะชาวมังกรช่วงนี้ก็ถือว่าคุณนั้นจะไม่เหมาะกับการเริ่มต้นคบหาใครแบบจริงจังนะคะเพราะด้วยสภาวะความเครียดเนาะทั้งในเรื่องของการงานการเงินจากปัญหาหลายๆอย่างในชีวิตที่มันสะสมรุมเร้าคุณอยู่มันก็จะทำให้พอเราไปมีแฟนนะคะมันก็จะทะเลาะกันได้ง่ายและขณะเดียวกันนั้นนะคะชาวมังกรตัวคุณก็จะต้องระวังคำพูดนะคะที่คุณอาจจะเผลอนะคะพูดจาอะไรแล้วมันไปกระทบกระเทือนจิตใจของอีกฝ่ายได้นะคะ ดวงสุขภาพช่วงนี้อย่างไรก็ตามชาวมังกรจะต้องระวังสุขภาพจิตใจเป็นสำคัญเพราะว่าดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังนั้นจะทำให้คุณนะคะจะมีความวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหลายคนก็จะคิดฟุ้งซ่านคิดมากคิดเยอะหรือเป็นไปได้นะคะว่าช่วงนี้จิตใจของคุณจะเปราะบางมากเป็นพิเศษนะคะแล้วพอมันมีอะไรเข้ามากระทบนะคะมันก็อาจจะทำให้คุณจะสูญเสียความมั่นใจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้ค่ะและนอกจากนี้นะคะชาวมังกรเองอาจจะต้องระวังการเสื่อมเสียชื่อเสียงอาจจะถูกคนเอาไปพูดนินทาลับหลังคุณก็ได้ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM ห้าหกสาม ด้วยนะคะเอาล่ะยังไงแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจเนาะให้กับทีมงานในการที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะและสุดท้ายนี้เนาะแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะทุกคนทุกท่านนะคะขอให้คุณนั้นประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของการเงินการงานความรักนะคะขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็มีโชคมีลาภเข้าหาอยู่ไม่ขาดกันนะคะเอาล่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเราด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ